เวลาเรา blend นะคะ ประกายทอง
ทาเสร็จ เดี๋ยวหันให้ดู
ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะมาลอง blush ตัวใหม่ของ Maybelline นะคะ Sunkisser ไอกดเบอร์ ศูนย์สาม มาค่ะ อันนี้ลองของมาก เพราะว่าไม่เคยที่จะถนัดใช้สีแบบนี้มันเหลื่อมๆ เดี๋ยวสวัสดให้ดูนะคะ ของ ศูนย์สาม สีน้องแบบนี้ เวลาเรา blend นะคะ เขาจะแบบเป็นเหลือบๆบ่มแดดอะบอกไม่ถูก ไอว่า ศูนย์สาม มาเหมาะกับการเป็นไฮไลท์ มันจะให้ความแบบประกายทองเหลือบๆ glow ๆอันนี้ไอมีการปัดแก้มไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะใช้ตัวเนี้ยเป็นไฮไลท์หนึ่งแต้ม สองแต้ม ใช้มือ tap ก็ได้ทุกคน นี่ อันนี้ไอใช้มือ tap ให้ดูนะคะ หรือว่าจะใช้ blush นี้ก็ได้ คือมันเกลี่ยง่ายมาก ก็จะได้งานผิวเล่นแสงแบบ ใครอยากลองก็ไปตามกันได้นะคะ กดตะกร้าได้เลย
อันนี้แถมแบบโดนแดด ไม่มีไฟนะคะ อืม เนี่ยมันจะมีความประกายทองเบาๆ ใครอยากผิวบ่มแดด ไปตำค่ะ